ครับสวัสดีครับอ่ามานี่นะครับ อ่าบรรยากาศภายในงานบุญบั้งไฟนะครับ อ่าอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ อ่า บรรยากาศภายในงานนะครับนี่ที่ว่าการ อำเภอนะครับ อ่ามานี่บุญบุญบั้งไฟ คือว่ามีการแห่นะครับ มือเมื่อจุดนะครับพี่น้องอ่า จุดก็คือว่าลงไปทางตรงหมดเลยครับ อ่าพี่น้องสามารถเบิ่ง จุดบั้งไฟขึ้นสูงกับมืออื่นนะครับ มืออ่าสำหรับมือนี้ครับ มือนี้เป็นมือแห่นะครับมือแห่ของอำเภอ อ่าคำเขื่อนแก้วของเฮานะครับ แห่ อ่ามีหลายคณะที่ครับพี่น้อง คณะฟ้อน คณะฟ้อน ลำ อ่าประกวดนะครับประกวดรางวัลชิงชิงรางวัลกันนะครับหลายคณะนะครับ หลายคณะหลายหมู่บ้านนะครับมา ฟ้อน ประกวดกันนะครับ อ่าแห่เอบั้งไฟนะครับ รถเอนะครับ รถเอบั้งไฟหลายหลายขั้นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องบ้านในช่วงประมาณสักบ่ายโมงนี่แหละครับ อ่าจะมีการแห่ออกไปพุ่นแหละครับ ออกไปทางนอกทางหลวงนะครับ แห่กลับไปกลับมาแถวนั้นแหละครับที่เขามา ภายในนะครับสนามนาที่ว่าการ อำเภอนะครับเป็นจุดสุดท้าย นะครับพี่น้อง อ่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับ อ่ามีการตัดสินกับตัดสินอยู่นี่แหละครับ หน้าเวทีนี่แหละครับคณะกรรมการยังกันมาพร้อมอยู่แถวนี้แหละครับอ่าพี่น้องประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งที่บ้านอ่า
ผู้หนึ่งที่เป็นสร้างตัดผมผมเด้อพี่โบ สร้างตัดผมก็
บาร์เบอร์
ประจำตำแหน่งผมนี่แหละ
บาร์เบอร์ได้ปะคะ
อ่าเป็นเรียนบุญดีครับพี่น้องทั้งยโสธรเฮารวบรวมกันมามาแสดงออก ถึงวัฒนธรรมอันดีงามของเฮา
เพิ่นไปเหมาชุดร้านไหนนอเนี่ย
อ่าบั้งไฟ ครับผม ได้ยินมาซื้อเองได้หรอครับคุณ วัดโนนหนองบัวมาถึงแล้วนะครับ
นางไปก็สวยงามมากนะคะ
นั่งไปก็ต้องเป็นผู้งาม
มาในชุดอีสานสั้นนะคะ
ครับผม
ผ้าสิ้นลายสวยมาก ค่ะผู้หญิงค่ะทุกวันนี้ดูไม่ออก
ครับเป็น คณะที่สี่นะครับ คณะที่สี่ นะครับ แห่บั้งไฟ คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ
เริ่มได้ค่ะ เริ่มการแสดงค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วบอกครับ อาสีลุงมาแล้วนะครับเด้อสีลุงมาแล้วครับ
มารายงานตัวแล้ว
มารายงานตัวแล้วครับ เหลือแต่ของกินนะครับเด้อทางสีลุง คนเอาขนมขนมมาแจกนะครับทางสีลุงเข้า อีทั้งหมดทั้งปวดเด้อนาย ทั้งหลายเราไปแพ้เข้าจอ
เสียงตุกต่อแตกแตนเสียงตื่นเสียงตุกต่อแตกแตนเสียงตื่นกองยอดดังกึ่งคืนหรือเราปวดลายสอดลงไว้เสียงใส่ดนตรีมโหรีสีตีเป่าสอสองเสียงที่ห้องโหแห้งไว้ว่าเสียงที่ห้องโหแห้งไว้ว่ามีดูน้ำแล้วจะมีแล้วจะหมายคนหนึ่งใดมองไฟมันที่เป็นของที่อีสานมีมานานแล้ว บ้านเขาอีสานสืบกันมานานหอดลูกหอดหลานสืบสานสร้างต่อยาวไว้บุญประเพณีตำนานพระแดงนางไอ จุดบังไฟใหญ่ถวยถึงแผ่นไทย เน่าในฝ่า วิมานสูง
ประกาศไปหาห้างกองเชียร์นะครับเด้อให้อยู่ทั้งท้ายนะครับอย่าเข้ามา กับนางล่ำนะครับเด้อ เดี๋ยวมันสิขวางมือนางล่ำโอ้นางสาวไทยมาจากจังหวัดไหนเนาะครับนี่ มาแต่ยูเครนบ่ นี่ระเบิดมาเป็นเป่งยูเครนกับตะเป็นดากตรงป่านนี้ตัวนี้
บ่แม่นเราเอาระเบิดมาหลายลูกอยู่บ่นั่น
สี่ลูกเลยบ่โอ้
เออ
สามคณะ เออคำเขื่อนแก้วแล้วก็ อันวันคู่ สามคณะ
กองเชียร์ขออนุญาตนะครับเด้อกองเชียร์ให้ยับออกจากกองเนี่ยเพราะว่าคณะกรรมการบ่เห็นกองครับเพราะว่าเป็นสิโซ่ลีลาครับ ให้ต่อท้ายกองก็ได้ครับขออนุญาตครับผม ให้ต่อท้ายกองนะครับเด้อ
โอ้เฮาโอ้พวกเกินเฮาโอ้ บังไฟโกยโสเฮาดี มาบัดนี้สิเราตำนาน สิได้ขาดจะทานบ้านเว้า
เออมือแรกกับพ่อแน่ได้ฝนใหญ่ขึ้นมาอ่าขอฝนแล้วหรือมือฝรั่งขึ้นแล้วเนาะอ่าแล้วบุญแล้วงานเฮาฝนตกมาบัดนี้
สีไหนค่ะคนเครื่องสีนี่มากมากค่ะหลายอีหลีค่ะว่านเขาแล้วว่านเขาอีก
ครับ
ดีค่ะปีนี้คนดี
โอ้โหหลายพี่น้องอำเภอเฮา จากจังหวัดสุราษฎร์
แม่
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like